ตีห้อง
พี่ยุ่งนี่แน่
เออ
ถูกกูเลาะขาบเลย
ว้าเป็นยังคือหลอกค่ะ
สบายดีท่านผู้ชม
เอามันเลาะขาบเนาะมันเข่าแล้วมันก็เลาะขาบแต่ว่า
ไปนั่งไพ่ให้แม่ลูกแม่สิลวกข้าวปุ้น
เข่าแล้วเงาะของเอาเงินเอ็นยังเขาเขา
เอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลยอย่าไว้ในนี้
คือโจมแพงแท้เนาะคนบางคนนี่เนาะ
ที่เข่าเสะพอเทมมันเจ็บหัวเข่า
เอาใส่ซ้ำวางไว้อยู่เด้อลูกวางไว้สั่นเด้อ
ที่เวชื่อยาเห็นเนี่ย
แมวกับอันไก่สิเฮ็ดเบิ่งเด้อใบมะขามใส่ซ้ำใส่ซ้ำ
กินก็บ่ได้ นั่งบ่ได้จะดีนั่งลุกขึ้นบ่ได้
ดูสาวเฮาเขียว
ซ้ำตัวมันกว้าง
โทรหาจะได้มีแต่อยากตายว่าจะขึ้นไปโลกโพงนั่น
เนี่ยมันลกให้กูนี่นะฮะกะเลยเอาหงคันนี่
นี่ในขั้นยังไหวถึงมันลก
สวัสดีอีกรอบเป็นน้องไงส่วนน้องซีลงมากินตำข้าวปุ้น
เขาก็ลงมาได้
เอาขึ้นแล้วเบิ่เลยส่วนใหม่นะ
เนี่ยมาเลยนะ
เจต่วนมาเอาใหม่หัวพี่น้องเลย
ใจสิปลุกแล้วพังมือสิปลุกจะโทรมา
มึงจะเอาไปยังกับใหม่หัวน่ะ
เอาก็ไปเห็ดห้าวไปเทียงอะเด้
มึงเอาใหม่หัวเป็นห้าวเทียง ตายหนาวมึงเอ้ย
ให้หาว่า
ห้าวยังกระโตกใส่เลยแล้วมีเจาะบ่
อืมอ้าอีแม่สอน
พอมันเลยอยู่ รักมันสิตัดไปนอนหน้า
ลูกชายก็ลูกไผ่ล่าสุดลงมาสากแบตอยู่ผู้ไพ่ดับพี่น้อง ไพ่ดับแต่ว่านคือกันแหละเฮาโทรกับบ่ติดว่าใช่เอากระแลมลงมาเลยกระแลมกับ เปื่อยอ่า ลูกชายเอาลงมาพี่น้อง พอไปเยี่ยงได้แต่พอตบ เพิ่นสิได้ลงมาส่งกระแลมให้แม่อีกในบัตรไพ่มานี่ เพราะว่าเพราะว่ามันเปื่อยค่าทงเนาะกระแลมนะพี่น้องจ้า แม่สำรองนะ เอ้ย
ของเฮาก็ยังบ่ได้เล่นเลยนะแบดเบิร์ดเลยนะ
เตรียมสิ กินตำกระปุ่นซุ่มพี่น้องกระถินกำลังดังไผ่
เล่นได้อยู่ถ้าเล่นนั่น ได้ก็ด้านน้อย
ที่ว่ากันไปซะเนาะ
อยากสิพากันไปใส่
ฮะ เล่นอยู่ซะนะ ตาด
ไปหาผู้ชายบ่เห็นบอกมันตอบเจ้านะ
คือฮีเขี้ยวเทไปหาผู้ชาย
อีเอื้อย
ฮีเขี้ยว
บายดีป่าลุง
ลูกสาวเอ้ยลูกไผ่ลูกไส้มาพี่น้องเห็ดแนวกินตอนหลับ ตำข้าวปุ้น ใส่หมึก หมึกยังเป็นตัวหน่อยๆนี่ร้อยเขาเอ่ย โลละร้อยห้าสิบนุ่นพี่น้อง
เฮาก็
นี่มาเบิกใกล้ๆด้วยล่ะ โลหนึ่งได้นี่นะ กูละเงิดน้อยสิแต่ง
โลเดียว โลเดียว
น้อยสิแต่ง ไม่ได้เห็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเจ้าของก็กินเผ็ดไป
ป้าบ่ได้เฮ็ดเผ็ดมักพริก สิบหน่วย
เออมื้อแรงแม่ยังสิไปอีกอยู่
แน่
ยัง มันยังสิเปิดบ่ได้
ใช่เมียใหญ่บ่ทิ้ง เนี่ยเหรอ
แซ่บๆพี่น้องจ๋า
เฮ็ดจังซั่นนะ
ฝนตกแห้งบ่อยู่บ้านนะ
เจ้า แห้ง สอนตกเมื่อคืนเลย
บ่อ่า
เราจะจำกันทั้งบ้านนี่แหละ
ลูกเคยกับปะเฒ่าไปเยี่ยงอึ่งน่ะบ่ได้
เข้าหนึ่งได้หัวเท่าได้
โอ้
ไปคนละทาง
บ่เฒ่า โอ้ยเราได้เป็นหกโลผัว
โอ้
หาคนในบ้านหาได้หลายบางคนก็ได้สองสอบ
เขาขายโลร้อยห้าสิบทางนี้นะ
รู้ว่าอาทิตย์
อืม
ทางคุณรอบเช้าสองแสน
คิดก่อนละ
และรอบ
ป๋อ พี่น้องจ๋า ตำข้าวปุ้นหนึ่งโลใส่หมึกหนึ่งโล อร่อยแซ่บ
อ้าวไปใช้แหละตัว
ตัวมึงจากโลกอ่ะ
ๆโลหนึ่ง อืมเอาห้อยลูก มามามาเลยใช่แล้วมันนะ ห้อยเบิ้ลนั่นแหละ อืมห้อยห้อยมันทัวห้อยมันทัว
เขาบอกเอิญฮะ เอิญมันก็เข้าได้นะเนี่ย
มารถ
อื
เข้าก็จะกินกับ
ม อ้าวพยาอะไรกิน
ต้มก็มีต้มอึ่ง
ได้ด้วย
บ่บ่กินเลยนะ
มามาพี่น้อง
มาลุง
แซ่บน้ำกัน วันนี้น้องสีหนีผัวมาหนีผัวมาเที่ยวผัวเมื่อบ้าน
มึงเอาไม่ใส่ลอย
ลูกชายกับลูกไผ่ก็ลงมาสากแบดว่าสันเอาอึ่งลงมาให้แม่กิน ได้อึ่งลายหักไปเยี่ยงบ่ได้อึ่งจักโต ไปกับพ่อเฒ่าพะลงที่บ่
มามาพี่น้อง
บ่ทันขึ้นมาบ่ย
เดี๋ยวมันขึ้นมาต่อละ
จิ๊บอยู่ข้างผม
จัดการมันด้วยสิ
โอ้ย
มันต้องเอาผ้าตุกใหญ่บ่เว้ย
เออ
ฮะ
ไปโอ้ยนี่แหละ
อ่ะอีตวนมึงบ่สิ
โอ้ย
กินหนัง
พี่น้องอย่าไปยันเปลืองอีตวนนะ กินยังบ่เป็นน้ำเขาดอก อืม
นี่ก็ตามเบิดกุ้งสามตัว
<laughs> กินหมูกระทะไปกุ้งสามตัว
ยังได้ถือนะจับหัวก็ไล่
คือบ่ชวนเขาไปนำบอกมึง
ประมาณโลสองโลนี่แหละเพิ่นได้อึ่งมาให้แม่พี่น้อง
คือบ่ชวนเขาไปนำ
โอ้ย
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ไป
กินหลายนี่แหละเนาะ
กะลงที่
ให้กินร้านนะฮะยันห้างเขาเจ๊งแล้วผมเป็นยังหรอก
เนาะ
ไปกะลงที่ไปฆ่าน้ำมักจับเขาพอก็ได้ อืม
โอ้ยมีแต่น้ำหมึกจับแล้วแต่มันบ่มีนะ
ไม่ลงแล้ว
เออขนาดจ้ะ
ตั้งน้ำหมึกจับเลยนะตั้งบุกหัวแล้ว มีแต่น้ำหมึกจับเพื่อไปฮอดอึ่ง
สบายดีเด้อพี่น้อง
แต่เอาเบิดแล้วอะ ทางเฮาเนาะบ่ทันคนเขาไปถาเอา
ไปเทือนาปีนาเลยเท่านั้นเนาะ
จางหรือเค็ม
ไปเทือนาเนาะ
สีสองอันไปได้กิน
แล้วแรงอื่นย่างแล้วเป็นยังไง
อืม เขาบอกของเจ้า คือคือผมมาถาม
เวลา
ไปหา
ยังมาเล่นน่ะอึ่งหาใครกูน่ะ แถวหากูได้ โตเลย
เองนั่นแหละที่ร้ายมือแรง
คนเขาว่าอึ่งอย่างแท้
แซ่บหมู
กูบอกห่างค่ะ
เอาเอา
ห่างเอาห่างมันสดดิ เจ๊ตังค่ะ อืม
ใส่หอดใบยังนี่นะ
ใบ
ไปเรื่อย
มันเลยมันเลย กูกินบ่แซ่บๆนะ
กวน โอ้ย
ได้ประดับ
เอิดมาแล้วเลย
ห้องนอนประตูเอาไป
โอ้โห
โทรหาไพ่อีแค่ทำบอกอยู่เที่ยง
บ่อยู่
ไปเพิ่มใกล้
เบอร์พอไก่
บ่ไก่ก็อยู่พุ่นคือกัน
อืม
บ่มีใครอยู่นะ
หืม เขาอยู่ผูเบิร์ด
บ่นะ มีแต่แคทแต่อยู่พุ่น
อืม
อยู่ไหนเงินนะ
อ๋ออีแค่เอาโทรศัพท์ไปเบอร์สองเครื่อง อืม
ไม่รู้จักหรือว่าผมซื้อ
เอาตัวไปไปไป
อืม แซ่บไปหรอ
จากโทรศัพท์กับบุเขา
เดี๋ยวกูบอก
ตอนเรากล่าวเขาไม่เผาอยู่นั่นน่ะ จนผมมีหดปักหู
มันไปต่อซ้ายมันบอก
ปลั๊กไฟ
เอาปากหนึ่งเลยห้องนอน
ปลั๊กในห้อง
มันบ่ขึ้น
เต็มมาตอง เอาออกมาแล้วเต็ม
เลยบ่
ห้องเล่นจนเบิด
มือเลย
แมวเขามันเลย
มันว่ามันเบิดแบบ
มันจะหนา
เอาอีแคทแต่ก็เส้นโค้งเส้นโทรศัพท์
โดยไพ่ใช่ไหมท่านจะตรวจ
เงินใหม่
ใหม่ก็ใหม่แล้ว
พี่น้อง ไพ่อยู่ไพ่อยู่บ้านเจ้าตัวน่ะบริรับ บ้านชุบห้าเนี่ยเมืองเมืองไซภูทองนะไพ่บ้านเจ้าตัวน่ะเมืองสองคอน
ลงมาเยอะครบเด้ออยู่บ้านเนาะครบร้าน มาพัดเพชร
เขาขายอยู่ทางเมือง
ครบเลยแล้ว
กล้องตัวหาจิบ
เดี๋ยวนี้
น้องโตหา
หมดแล้วอยู่บ้าน
เออ
อยู่บ้าน
เฮ้ยกูจะ
แล้วเราเรื่องเรื่องอะไรนะ
แกแค่กระทั่งกูจะ
มาพัดเพชร
เดี๋ยวบางคนไปเยี่ยง
ค่ะแล้วพัด
ตัวใหญ่เนี่ยได้จำซีนิ้ว
เกินแล้วก็ไม่เยอะกับเกินไม่ได้มีบ่เหมือน โอ้ย
เอากูว่าสู้กูกินเลยกูเอาให้เขากูขึ้น
เอาคือหมักไปเยื่องได้โคมาผัดเพชรผัดอะไร ผัดกินของ
มาพัดเพชร
เฮ้ยเธอนาก่อนกูสิเยื่องมาให้กันกูกินน่ะ
มันแรงนะลงแล้วมันแรงกันได้
มันจะพอแกแล้วอยาก
เออแซ่บไหนแซ่บไหนผัดเผ็ด
อืม
เพชรที่เป็นเพชร
แต่ผัดใบจะเผาหลายๆเนาะ
อันนี้น่ะท่านมันอยากพัดเพชรยังช่องโตครบถังในเรื่องเล่นจะไปเอาที่ให้มันในกระถาง
มือใหม่มันได้จังพัด
อันนี้บ่เป็น
โอ้ยพัดเนี่ย
แม่
กูดิกูเยื่องมากกูกินกูใหายเขา
มีรสดีมีน้ำมันหอยสด
กูหายเขาปูเบิร์ด
สดฟ้าเขียว
เกลียดแล้ว
น้ำตาลเนี่ย
โอ้โหทำแล้วเว้นทางเลย
เมียเจ้าเป็นนั่นนี่เนาะ เมียเจ้าอะไรเป็นนั่นนี่เนาะ
เนื้อดองนั่นเนาะ
เป็นยัง
โอ้ยเห็นว่ากีฬา
ดองแล้วก็
เด้อ
ดองกระเทียมนั่นละเห็ดเท่านั้น
ไม่ได้
แซ่บด้วย
โอ้ยขวบเก่าแล้วอะไรนี่มันจิตกไว้แล้วขวบเก่าเลย
แซ่บดูสิ
มันตกมาถึงมันเป็นยังไง
โต๊ะกับปูไปนะขอ
ว่าตกนะให้เขาเมื่อแล้วก่อน
บ่หันแล้ว มัน
ถ้ามันแข็งมาแรงหรือมาเอิ่นแข็งอยู่บ่ลูก
มือท่านไพ่มากมือแรกมืออื่นแกงอยู่ครับผักไฟแห้ง
อืม
ผักไฟแห้งมันก็ประมาณ มือหนึ่งกับพอดีแข็ง แล้วถ้ามัน ก็ได้แล้วทำไพ่ประมาณ
มันชื่อแข็งมาใส่ไว้มันนี่กะ
มาแส่พอให้มันเย็นพอให้มันอันบูด
เลื่อน แน่นตู้ น้ำมืด
กินนะ
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้
บ้านนี้ผัดบุมีบุกิน
เป็นไง
กินในความผิวดี
ปล่อยแล้วกิน
บ่ปาดอันมักเล่นกันไปตามกับโห
เนี่ยก็บอก
น้อง
จะลวกมือบ่หมด
หืม
ตี
บ่แล้ว
ให้มาตี มันต้องตีเหรอ
โลตัวนั้นก่อนสี่ห้าสิบคนนั้น
เนี่ย
โลแสน
โลแสน
กินเหลือเก็บเงินน้ำปุระสิพันเลย
ไปสีเนี้ยคือพ่อมึงไปกินยังมันสื่อยังมันจะแพง
อยากได้กินแล้วชูตาไปกิน
เอาหู ยังกินบ่ได้เผ็ดเผ็ดอันเนี่ย
เผ็ด มันสิ
อ่าจะรู้ที่ใส่บาทนะ แต่จะใส่บาทก็ได้
มาสิแม่พระผ่า
ต้องวัด
นั่งอย่างนี้นะไม่ผ่านะ บ่บันนั่งอย่างนี้นะ
มันบาทมันบาทเฮาบ่ได้นั่นเนาะ
โทษและโทษสับเขาและโทษน้ำเหนือ
บาทเฮาสิก็อัน อันบ่มือนึงเขากับ
แซ่บพี่น้องสวดจานจุดผุนเกี่ยงตับ อ่ะเฮ้ย
เออคันดับพึงน่ะ
ที่เป็นน้ำก็ได้มังมีนี่บ่
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
หายเขาหายมัน